สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเดินห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ ก็เห็นบรรยากาศของ ธีมภาคเหนือนะคะ ก็เลยเข้าไปเดินดูเล่นๆ เดินดูนั่นดูนี่ก็สะดุดตาอันนี้เลยค่ะ พอกตาสมุนไพร แก้ ตาฝ้าฟางนะคะ แล้วก็ ตอกเส้นนะคะ แก้ออฟฟิศซินโดรม นี่เห็นขบวนแห่แบบ เออ เห็นแล้วอดอมยิ้มไม่ได้ค่ะ รีบวิ่งปู๊ดไปดูเลย แล้วก็มาเดินหาของกินกันค่ะ เดินดูให้ทั่วๆก่อนนะคะ อันนี้กระทะใบใหญ่มากนะคะ เป็นกระทะแกงฮังเล และอันนี้ก็ไก่อบโอ่งนะคะ คือมีแต่ของน่ากินมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ เยอะไปหมดเลยค่ะ การจราจรคือติดขัด อันนี้คือแคบวัว นี่เนื้อแต๊ะๆ อันนี้น่าสนใจค่ะ มันปู เดี๋ยวต้องซื้อแน่นอน นี่แม่ค้าสวย อันนี้ คือกาแฟหอมมากค่ะ ชานมก็หอมมาก เดี๋ยวต้องมาซื้อ ขบวนเริ่มเคลื่อนเข้าไปที่หน้าเวทีแล้วนะคะ สร้างสีสันได้ดีมากเลยค่ะ อาหารการกินเยอะจริงๆนะคะ แหนมหม้อก็มี คือมีทุกอย่างเลย ถั่วเน่าก็มี บนเวทีก็เริ่มจะต่อยมวยคู่แรกกันแล้วค่ะ อันนี้ถั่วเน่านะคะ ยังไม่เคยชิมสักที โซนนี้ก็ นี่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะคะ อันนี้แกงกระด้าง เคยกินแล้วค่ะ อันนี้ก็ข้าวปุกงา พอเห็นดนตรีเพราะๆ จัดการ ซื้อของกิน มานั่งกินหน้าเวทีเลยค่ะ จะได้ฟังเพลงเพราะๆไปด้วย นี่มาสะดุดอันนี้เลย ไข่ปาล์ม ยี่สิบบาท รสชาติเหมือนไข่เจียวเอาไปย่าง ผ่านใบตองผ่านเตาถ่าน มันก็จะมีกลิ่น หอมๆนิดนึงนะคะ อันนี้คือแนะนำเลยค่ะ กลิ่นชานมนะคะ ชาหอมมาก มันปูก็เลิศ นี่ ปีกไก่ย่างกับตับไก่ย่างนะคะ ไม้ละหกสิบบาท ทุกอย่างที่นี่ก็ จะสตาร์ทที่หกสิบนะคะ เท่าที่ดูนะคะ มีไข่ปาล์มที่ถูกสุดก็คือ ยี่สิบบาท อันนี้กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มันปู แต่มันปูอร่อยมากนะคะ ต้องลองค่ะ กินไปฟังเพลงไปพากไปก็กลืนน้ำลายไป <laughs> ให้ดูชัดๆนะคะนี่ มันย่องเลยค่ะ มันปูนานะคะ บนเวทีก็สร้างสีสันได้อย่างดีค่ะ สำหรับใครที่จะตามมาเที่ยวนะคะ งานมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ตามมาเที่ยวกันได้นะคะ ของดีภาคเหนือ ตามมาเลยค่ะ